สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโรสนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้นะคะก็จะมาอธิบายนะคะวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 นะคะผ่าน www.คนละครึ่ง.com นะคะเพื่อยืนยันตัวตนและก็ใช้สิทธิ์นะคะในขั้นแรกนะคะให้เรานะคะเปิด Google Chrome ขึ้นมานะคะแล้วเข้าไปที่ www.คนละครึ่ง.com นะคะโดยจะเริ่มลงทะเบียนนะคะวันพรุ่งนี้ 14 มิถุนายน 64 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มนะคะก็คือ 22 นาฬิกานั่นเองนะคะในหน้าเว็บไซต์ของคนละครึ่ง .com นะคะก็จะมีปุ่มให้เรากดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 นะคะโดยเราก็จะต้องกรอกนะคะชื่อนามสกุลนะคะวันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์นะคะเลขบัตรประจำตัวประชาชนและก็เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้มีคนใส่ผิดกันเยอะนะคะก็คือ2ตัวแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วตัวที่เหลือด้านหลังจะเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยนะคะด้านหน้าเป็นภาษาอังกฤษ2ตัวแค่นั้นนะคะทุกคนข้างหลังจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะหลังจาก2ตัวหน้าเนาะหลังจากนั้นนะคะเราก็กรอกข้อมูลทุกอย่างนะคะ เรียบร้อยเนาะก็จะกดยืนยันการลงทะเบียนนะคะหลังจากนั้นก็จะต้องรอ SMS นะคะยืนยันหลังจากลงทะเบียนโดย SMS เนี่ยก็จะยืนยันภายใน 3 วันนะคะหลังจากที่เรานะคะ ได้รับ SMS ว่าเราเนี่ยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 แล้วนะคะก็ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป่าตังนะคะมาไว้บนมือถือนะคะแล้วก็ทำการผูก G Wallet ซึ่งเป็นกระเป๋าตังนะคะในแอปเป่าตังอีกทีเนาะโดยนะคะเขาก็จะมีวิธีการนะคะบอกไปเรื่อยๆนะคะให้เรากดปุ่มนั้นปุ่มนี้เราก็ทำตามในนั้นนะคะหลังจากนั้นนะคะพอเราดาวน์โหลดแอปเป่าตังเสร็จก็เราต้องไปทำการยืนยันตัวตนนะคะโดยนำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะไปที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยหรือสาขาของธนาคารกรุงไทยที่ใกล้บ้านนะคะสำหรับใครที่ยืนยันตัวตนผ่านสาขาหรือตู้ ATM แล้วนะก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีนะคะก็หมายถึงว่าจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 หลังจากได้รับสิทธิ์นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็เติมเงินเข้า G Wallet ค่ะพอ ก่อนวันที่ 1 กรกฎาคมหรือว่าวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยเราก็เติมเงินเข้าไปใน G Wallet นะคะเพื่อที่จะเริ่มใช้งานนะคะโดยรัฐบาลก็จะ สนับสนุนเรา 150 บาทต่อวันนะคะ เราก็เติมเงินเข้าไปให้พอนะคะ ก็อาจจะเติม 150 หรือเติมมากกว่านั้นไว้รอนะคะ เลยก็ได้นะคะ ก็วันหนึ่งก็สามารถใช้จ่ายสูงสุดของทั้งเงินรัฐบาลและเงินเรานะคะ รวมกันก็เป็น 300 บาทนั่นเองนะคะ ก็ หลังจากที่เราเติมเงินไปแล้วเนาะเราก็สามารถไปใช้สิทธิ์ซื้อของตามร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ โครงการคนละครึ่งเราชนะ หรือว่าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เราสามารถไปใช้จ่ายตามร้านค้าที่กล่าวมานะคะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 23 นาฬิกาค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ